สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกับแม่นัดอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เสนอเมนู แกงไก่ใส่ฟักจ้า เป็นฟักหอมเด้อจ้าเด้อ เครื่องแกงเฮาก็ตำไว้เรียบร้อยแล้วจ้า ตั้งหม้อแล้วก็เอาไก่ลงไปคั่วก่อนเด้อจ้าเด้อ คั่วไก่ให้มันสุกก่อนจ้า ใส่เครื่องแกงลงไปจ้า เครื่องแกงที่เฮาตำไว้เนาะจ้าทุกคน เตรียมไว้ใส่ลงไปเลยจ้า คั่วใส่กับไก่จ้า ให้มันหอมๆ ซะก่อน ให้ไก่สุกเนาะจ้าเนาะ จากนั้นก็เอาเกลือเด้อจ้าเด้อ เอาเกลือมาใส่นิดหน่อยจ้า เพื่อเพิ่มความนัวเนาะ เกลือมาใส่เพื่อเพิ่มความนัว แม่นัดมักนัวเด้อจ้าเด้อ ไผบ่มักนัวก็แล้วแต่ สูตรไผสูตรมันเด้อจ้าเด้อ ใส่เกลือลงไป คั่วใส่กันกับไก่กับเครื่องแกงเด้อจ้าเด้อ เพื่อให้กลิ่นหอมจ้ะ ให้ไก่สุก จากนั้นใส่น้ำปลาร้าเด้อจ้าเด้อ น้ำปลาร้ามักนัวก็ใส่หลายจ้า แม่นัดมักนัวจ้า แม่นัดก็ใส่ลงไป คนๆๆ เนาะจ้าเนาะ คั่วคั่วคั่วให้ไก่สุกจ้า จากนั้นก็ชูรสเด้อจ้า ตามด้วยชูรส ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยจ้า ใส่หลายก็แซ่บหลาย แล้วแต่ผู้มักเนาะ สำหรับแม่นัด แม่นัดมักอยู่เด้อจ้าเด้อ คนๆๆ จ้า คนเข้าไปคั่วนะเนาะ ทุกคนเนาะ คั่วไก่ให้สุกจ้า ใส่น้ำปลานำอีกจ้า เพื่อเพิ่มความนัว ความนัวนี่ขาดบ่ได้เด้อจ้าเด้อ เฮ็ดหยังกะอย่าเนาะ เฮ็ดหยังกะขาดนัวบ่ได้เด้อจ้า พอไก่เริ่มสุกแล้ว เฮาก็เติมน้ำเด้อจ้าเด้อ เติมน้ำลงไป พอให้ท่วมไก่เด้อจ้าเด้อ แม่นัดบ่มักน้ำหลายจ้า พอท่วมไก่ พอท่วมไก่ให้ไก่สุกจ้า จากนั้นก็ปิดฝาไว้เด้อจ้าทุกคน ปิดฝาหม้อไว้ให้ไก่สุกก่อนจ้า พอไก่สุกแล้ว เริ่มสุกแล้ว เฮาก็เปิดฝาหม้อเลยจ้า ใส่ฟักหอมลงไปเด้อจ้า ฟักของเฮาเป็นฟักหอมจ้า เป็นฟักหอมเนาะ ซื้อมาแต่ตลาดเด้อจ้าเด้อ ฟักหอม ใส่ฟักหอมลงไปบัดนี้ ก็จะเพิ่มความหอมเข้ากว่าเก่าเนาะจ้าทุกคนเนาะ ฟักหอมเฮาก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้า ใส่ลงไปเลย ไก่กับเครื่องแกงก็หอมอยู่แล้วเด้อจ้า ใส่ฟักหอมลงไปก็สิหอมกว่าเก่าอีกจ้า เฮ็ดให้ชวนหิวข้าวแล้วจ้าทุกคน จากนั้นก็คนๆ เด้อจ้าเด้อ คนๆ ปิดฝาหม้อไว้ก่อน รอให้ฟักสุกเด้อทุกคนเด้อ พอผ่านไปแล้ว ฟักเริ่มสุกแล้ว เฮาก็ใส่ต้นหอมกับผักนางตู่เด้อจ้าเด้อ ที่เฮาได้เตรียมไว้เนาะ เพิ่มความหอมลงไป แฮ่งหอมกว่าเก่าอีกจ้าทุกคนบัดนี้ แฮ่งหอมแฮ่งเฮ็ดให้หิวเนาะจ้าเนาะ แม่นัดก็สิฟ้าวเฮ็ดเด้อจ้าเด้อ ฟ้าวเฮ็ดก็ฟ้าวกินคือกันจ้า และแล้วหน้าตาแกงไก่ของเราก็เป็นแบบนี้ละจ้า แกงไก่ใส่ฟักจ้าทุกคน มามาเด้อจ้าเด้อ ไผสิมากินข้าวเที่ยงนำกันจ้า